สวัสดีครับ ออฟจากบริษัท JW Tech นะครับ วันนี้ออฟจะมานำเสนอ Hybrid Motor Starter Standalone อุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมและการป้องกันมอเตอร์ครับ Starter Hybrid ในซีรีส์นี้ใช้สำหรับการควบคุม และสามารถสลับทิศทางมอเตอร์ 3 เฟสได้ สามารถใช้กับแรงดันไฟฟ้าสูงสุดได้ถึง 500 โวลต์ และกระแสไฟฟ้าขับโหลดสูงสุด 9 แอมป์ สามารถปรับช่วงกระแสโหลดได้ มีฟังก์ชันหยุดฉุกเฉินในมาตรฐานความปลอดภัย SIL3 และ PLE จุดเด่น ขนาดกระทัดรัดที่กว้างเพียง 22 มิลลิเมตร เดินสายง่ายพร้อมระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร อายุการใช้งานยาวนานขึ้นถึง 10 เท่าเมื่อเทียบกับซีรีส์เดิม การป้องกันมอเตอร์แบบปรับได้ที่สามารถรองรับโหลดได้สูงสุด 9 แอมป์ ให้เราบริษัท JW Tech ช่วยแก้ปัญหาของคุณ สามารถเทียบรุ่นและสเปคการทำงานได้ มีทีมวิศวกรที่มีความชำนาญ คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา สนใจให้ทีมงานเรา test demo การทำงานได้ พร้อมบริการหลังการขาย On-Site Service ครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติม สามารถสอบถามเข้ามาได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Line แอดอีเมล เบอร์โทร ครบถูกเร็วดีที่นี่ที่เดียว JW Tech ครับ